สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ KONGTAB KUNG นะครับ อีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำป้ายแบบนี้นะครับ เป็นป้ายเมืองนะ เป็นป้ายเมืองเรียกว่าอะไรแบบก่อนเข้าเมืองอะไรเงี้ยมันจะเจอป้ายเมืองอย่างนี้นะ ผมก็จะมาสอนทำนะ และอีกอย่างคือตัวอักษรมันนูนขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะมาสอนทำแบบนี้กันนะ ซึ่งบอกเลยนะ คือนี่มันโคตรแบบง่ายมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเอง มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Now you see me, now you don't.
ก็คือวิธีทำแบบเนี้ยคือเรียกว่าอะไรมันจะทำออกมาเนี่ยค่อนข้างง่ายนะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสอนทำกันเลยนะ อย่างแรกนะครับให้เราไปเอาอ่าอ่าโมเดลกรวยออกมานะครับ เป็น part กรวยออกมานะ แล้วก็กด Ctrl สี่นะครับ ให้มันหมุนได้นะ ก็หมุนมาแนวตั้งนะครับ จากนั้นให้กด Ctrl สามนะครับ ย่อลงไปนะอย่าลืมนะครับ เอา move ออกด้วยนะ แล้วก็ย่อไปตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็ให้เราขยายมานะครับ ขยายใหญ่ๆเลยนะ โอเค ขยายมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl C Ctrl V ทับนะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่โมเดล เอา move กลับเข้ามานะ จากนั้นให้ตรงกด Ctrl สองนะครับ จากนั้นก็ลากลงมานะครับ ให้ซ้อนทับกัน โอเค จากนั้นก็เลื่อนมาอย่างนี้ อ่ะ แป๊บนึงนะ มันไม่ได้ซ้อนทับกัน เดี๋ยวผมต้องเอา move ออกก่อนนะ อ่ะ เอา move ออกก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค เอา move ออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทะลุลงดินนะ โอเค แล้วให้มันตรงๆกัน โอเค แล้วเราก็ลากมาไว้ตรงนี้นะครับ ลากไปไว้อีกทางนะ จากนั้นเราก็ให้ Ctrl C Ctrl V จากนั้นลากให้ตรงนะครับ จากนั้นให้กด Ctrl สองนะ อันไม่ต้องตรงมากก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาคงไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ คนเล่นนะ โอเค แบบนี้ อืม ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะ สีมันอะไรนี่ สีมันค่อนข้างเรียกว่าอะไร โอเค มองไม่ค่อยอะไรจะเห็นเลยนะ คือต้องให้ตรงหน่อยนะครับ เวลาที่เรายืดออกไปมันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดนะ มันจะ ถ้าเวลาเรายืดออกไปนะครับ คือถ้ามันไม่ตรงมันจะเห็นได้ชัดมากเลยนะ อันนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องเอาให้ตรงๆหน่อย เวลายืดโมเดลนะครับ โอเค กด Ctrl อย่างนี้นะครับ อ่ะ ยืดขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตรงหรือเปล่า อืม ก็พอใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะกินเวลานะ เวลาที่ทำให้ตรงนี่มันค่อนข้างยากเนาะจากนั้นนะครับให้เรากดโมเดลล่างนะครับ Ctrl C Ctrl V ขึ้นมานะ จากนั้นกด Ctrl สองนะครับ จากนั้นก็ให้ลากมาให้ตรงเลย สังเกตเวลาเรากดไอ้ตรงไอ้ตรงแบบลูกศรอย่างเงี้ย มันจะเห็นทะลุไปถึงข้างในเลยใช่ไหม แล้วก็กดค้างนะครับ อย่างงี้ ให้ลากให้มองข้างในด้วยมันจะทะลุใส่นะ ถ้ากดค้างปุ๊บ โอเค มันได้หรือยัง มันตรงหรือยัง ยังไม่ตรงก็ปรับไปอีกนะ อืม ยังไม่ตรง โอเค ค่อยๆปรับไปนะครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วเราก็มาดูข้างล่างอีกทีนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะ โอเค ได้แล้ว จากนั้นเราก็กดครอบหมดเลยนะครับ กด Ctrl G นะครับ มาที่โมเดลนะครับ จากนั้นกด rename นะครับ เป็นเสาเนาะ โอเค เราก็ได้เสามาแล้วนะแบบนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เป็นสมุดพลาสติกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปปรับสีทีหลังนะ จากนั้นนะครับ ให้เรากดอย่างนี้มาเลย Ctrl V โอเค แล้วก็ให้เรามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ที่ผมให้มันก๊อปวาง ให้ก๊อปวางมาก็เผื่อไอ้ตรงนั้นมาหายเนาะ เราจะได้มาเทียบกันอีกทีว่ามันตรงหรือเปล่า แต่อันนี้เราก็ใช้ได้แล้วเราก็ลบมันไปเลยนะ จากนั้นเราก็ให้ซ้อนทับกันเลย ซ้อนทับกันเลยนะครับ นี่แล้วก็ดูว่ามันตรงหรือยังนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ออกมานะครับ แล้วยืดออกมาเลยนี่ยืดไม่ใช่ยืดแล้วเริ่มอะไร ขยับมันออกมาเลยนะ โอเค แล้วขยับตามที่เราต้องการเนาะ ที่ผมให้มันซ้อนทับกัน เพราะว่าเวลาเราออกมาเนี่ย มันจะได้ตรงกันเนาะ มันจะได้ไม่เอียงเนาะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ให้ Control นะครับ C Control V มานะครับ จากนั้นก็ให้เราออกมา แล้วก็กด Control สองนะ ไอ้ Control สามนะครับ กดเปลี่ยนภาษาก่อน แล้วก็กด Control สี่นะครับ จากนั้นก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Control สองนะครับ อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากให้คลิปนี้มันเร็วนิดนึง ถ้าใครไม่ทันก็กด pause กด กดหยุดนั่นแหละ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ โอเค มาเลย แบบนี้นะ ก็ให้เราลงมาอย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ Control สอง เอ้ย Control สามนะครับ จากนั้นก็ยืด Control สองอีกทีนึง โอเค ไปดูด้านหลังด้วยนะครับ โอเค จากนั้นกด Control U นะครับ ลบไอ้ตรงนี้ออกไปเลยนะ โอเค ลบเอาไว้เลย ได้ยัง ได้แล้วนะครับ ส่วนขนาดที่มันไม่เท่ากัน เราก็ค่อยไปขยายใหญ่เอานะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องขยายใหญ่นะ คือเรารวบแล้วก็ขยายเอาไปเลยนะ ไม่ต้องค่อยๆทีละชิ้นนะครับ จากนั้นให้กด Control นี้นะครับ ลงมา โอเค แล้วก็ดูความเท่ากันนะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราสร้าง part ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น part นี่บล็อกอย่างนี้นะครับ กด Control สามเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ยืดเลย จะสังเกตเนี่ยนะครับ อันนี้ของผมมันค่อนข้างบางเนาะ part เนี่ยเราก็เอาลงมาหน่อยนะ ตามต้องการเลย จากนั้นกด Control สาม เอ้ย Control สี่ จากนั้นก็ อ่า Control สี่ก่อน แล้วก็กดสีแดงมานะ นะ แล้วก็ใช้สีเขียวลงไปเลย ลูกศรสีเขียว จากนั้นเราก็ทับเลยนะครับ ทับเอาซ้อนเข้าไปข้างในเลยนะครับ ถ้าสมมตินะ ไม่กด move ออกเนี่ย มันจะไม่สามารถซ้อนได้นะครับ มันจะไม่สามารถซ้อนไอ้ part กันได้นะ มันจะแบบ มันจะค่อนข้างแข็งๆอ่ะ มันจะซ้อนกันไม่ได้ มันจะเป็นบล็อกบล็อกเลยนะ ผมเลยอยากให้ซ้อนนะครับ จากนั้นกด Control สามนะครับ แล้วก็ยืดลงมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันเลยนะ เออ เอาให้มันแคบพอดีพอนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเกิดอาการสีมันจะซ้อนทับกันเวลาเดินไปเดินมา มันจะ เรียกว่าไงอะ part เวลามันซ้อนทับกันนะสีมันซ้ำกันนะครับ มันจะเห็นเลยนะ เห็นมันยื่นออกมานะครับ โอเค แล้วก็ดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นนะ ก็ให้กดนี่นะครับ ดูแต่ของผมอะคือของผมมันรู้สึกมันไม่ค่อยเท่ากันนะ ผมก็เลยจะขึ้นไปหน่อย โอเค มันจะได้เหมือนตรงนี้นะ ถ้าสมมติลงไปมากไปมันจะเรียกว่าอะไร มันจะไม่ มันจะดูแบบ ดูไม่เหมือนป้ายนะ ถ้าลงไปเกิน โอเคครับ จากนั้นก็ให้ อ่ะ ลืมไปเลยนะครับ ลืมให้ทำ อันนี้ อันนี้ผมทำเสาไป โอเค เสาไปแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้เป็น Ctrl G จากนั้นใช้เป็นคำว่าอะไรดี คำว่าป้ายเสาแล้วกันนะครับ ป้ายเสา โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมไปโหลด PLUGIN นี่มานะครับ เป็น PLUGIN ที่ชื่อว่าอักษรไทยนะ คนทำเดี๋ยวให้เครดิตนะครับ คนทำก็คือคนนี้นั่นเองนะครับ เป็นคนทำ อืม คนนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อักษรไทยเนี่ยเป็น PLUGIN ที่เรียกได้ว่าเป็น PLUGIN ที่ค่อนข้างดีที่สุดแล้วสำหรับการทำป้ายแบบสำหรับเป็นคำอย่างเงี้ยคือดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมหาได้นะคะตอนนี้นะครับ เป็นแบบ สาม ดี ด้วยนะ ไม่ใช่ป้ายแบบแบนๆแบบ ทู ดี นะ เป็นนูนออกมาเลย เออ ให้กด install อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด PLUGIN ตรงนี้มานะ แล้วให้หาคำว่าอักษรไทยเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะ กดปุ๊บเข้าไปนะครับทีหนึ่งแล้วก็รอโหลดนะ นะ มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นไอ้นี่นะ อักษรไทยสุดหล่อเท่นะครับ ก็จะมาเป็นเรียกว่าอะไรเป็นเป็นช่องอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องใส่ข้อความนะครับ ก็ให้ใส่ข้อความอะไรไปก็ได้นะ เป็นชื่อเมืองของเราก็ได้ ผมขอเป็นเมือง เอ้ยต้องเอาเมืองนี้เลยนี่ เมืองคนใจเกเรสำหรับใครนะครับ ที่ป้ายแล้วเรียกว่าอะไรที่มันไม่เท่ากันนะ ตรงนี้คือมันห่างๆกันห่างๆกันเขาก็ให้เรากดที่อักษร Ctrl U เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เลื่อนได้ตามต้องการ แต่ผมขอเลื่อนหน่อยละกัน มันดูไม่เท่ากัน อ่า เดี๋ยวขอใช้เวลาเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ หรือเราจะรวบอย่างเงี้ยเลื่อนมาเลยก็ได้นะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วครับ แล้วก็กด Ctrl G เนาะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นคำนะ สำหรับคนที่เรียกว่าอะไรที่ไม่สับสนเกี่ยวกับ part แบบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อแบบ ถ้าเราเข้าใจแล้ว part นี้มันของตัวไหนตัวไหนก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนให้เสียเวลาก็ได้นะครับ โอเค เราก็ตั้งมาไว้แบบนี้ จากนั้นคลุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ให้กด Ctrl G จากนั้นมาที่ Home นะครับ และก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นไม้นะ สำหรับใครอยากจะเปลี่ยนเป็นเหล็กเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ผมขอเป็นแนวไม้นะ ไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่ไม้นี่ ต้องไม้อยู่ไหนนะ เนี่ยวูดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นสีอิฐแล้วนะ เป็นอิฐแบบแดงๆหน่อยนะ ผมไอ้ตรงนี้ จะเรียกเลือดหมูก็ได้นะ สีนี้ อ่ะ แล้วก็ผมไอ้คราวนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น ไม่เปลี่ยนแหละ เอาเอาสีเดิมนี่แหละดีละนะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ อ่า Control Control สามนะครับ จากนั้นให้มันใหญ่ๆหน่อย เออ เป็นป้ายใหญ่ๆตามขนาดนะครับ ขนาดป้ายนะ เออ แล้วก็ นี่นะครับ ย่อลงมาให้มันเท่ากันนะครับ หรือใครจะไป อันนี้ก็ได้นะ ใครจะค่อยๆแบบเปลี่ยนทีละตัวอักษรก็ได้ ให้ตัวอักษรนี้มันใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกสีที่มันตัดกับสีข้างหลังนะ ส่วนไอ้สีนี้นะครับ ที่มันตัดกันก็สีทองนะครับ เอาเป็นสีที่เรามองแล้วมันตัดกันก็ได้นะ ไม่ต้องเอาตามวิชาการนะก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างนี้จะสังเกตว่านูนนะครับ หรือใครจะทำให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ โอเค เราก็ได้มาแล้ว จากนั้นก็ Ctrl G ไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโมเดลเป็นเสา เสาเมืองนะครับ โอเค เราก็ได้มาแล้วนะครับ ป้าย เรียบร้อยนะครับ ได้ป้ายมาแล้วเรียบร้อย จะเอาใหญ่หรือเล็กก็ได้นะครับ ป้ายตามขนาดเมืองเนาะ หรือใครจะปรับไปตรงนี้ให้ขึ้นไปหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ต้องตามขนาดผมก็ได้นะ อย่างเนี้ยผมมีสองขนาดนะ ก็ขนาดนี้ก็จะเป็นป้ายที่เรียกว่าแคบๆหน่อยนะ มาอย่างนี้ แต่นี่ก็จะเป็นลงมาใหญ่หน่อย อืมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่า ลงถ่วงน้ำหนักไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเวลาเล่นมันจะออกมานะ โอเคได้ละ กด ผมขอใช้ เอช ดี เอ็ม นิดหน่อยนะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย อ่ะ โอ้ เป็นป้ายที่ใหญ่มาก หรือข้างหลังจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะครับ ตามใจเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะ ก็สำหรับใครนะครับ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ กดแชร์ด้วยนะ ส่วน PLUGIN นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะ ลิงก์ PLUGIN นะครับ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ อืม ต้องเปิดคอมเมนต์เข้าไปดูนะ ไม่ใช่ description นะครับ โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ